Hi ทุกคนกลับมาอีกแล้ว คือเราอ่ะมีลงคลิปใน YouTube ไปใช่ปะแล้วก็ใน TikTok ด้วยทุกคนไปติดตามกันได้ เราอ่ะลงไปว่าจบ com sci เป็น Data Engineer ได้ไหม ทีนี้มีคนคนหนึ่งเขามาคอมเมนต์ว่า เขาชื่อน่าจะชื่อบอลนะ สองห้าสี่ศูนย์หนึ่งสี่ เขาบอกว่าเขาเรียนจาก YouTube เยอะมาก แต่ไม่กล้าสมัคร ยังคิดอยู่ว่าจะลงคอร์สที่มี Certificate สักอันไม่รู้จะพอไหม เออ เป็นสิ่งที่ดีนะ คือเราอยากจะบอกว่าตามประสบการณ์ของเราละกัน เรารู้สึกว่า Certificate สำคัญไหม ถ้า Certificate นั้นไม่ได้อยู่ในเรซูเม่ตอนที่เราสมัครงาน เรารู้สึกว่าก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าตอนที่เราสมัครงานเราใส่ LinkedIn เข้าไป ใน LinkedIn ทุกคนรู้จัก LinkedIn อยู่แล้วใช่ไหมมันเหมือนกับเป็นที่ที่ให้บอกว่าแบบเออประวัติเราแบบเราสามารถใส่อะไรก็ได้เปิดนู่นนี่นั่น ทุกคนสามารถใส่ได้หมด ในนั้นอ่ะมันก็จะมีทุกคนก็สามารถเขียนได้ว่าเราได้คอร์สอะไรได้ certificate อะไร เราไปทำโปรเจกต์ไป contribute อะไรบ้าง เราเขียนโค้ดหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าถามเราเรารู้สึกว่า depend เลยอะมันขึ้นอยู่กับว่าตอนที่คุณส่งเรซูเม่คุณส่งเรซูเม่อะไรไป แต่ในมุมมองของเรา เราไม่ได้ใส่ certificate เยอะอะไรขนาดนั้น เราใส่ไปประมาณ สอง อัน สาม อัน เช่น เราได้ training ใน Data Engineering Course หรือว่าเราได้รางวัลตอนที่เราชนะการแข่งขันทำโมเดลที่เกี่ยวกับ Machine Learning something like that แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ มันขึ้นอยู่กับบริษัทนั้นด้วยว่าเขาจะเอา criteria พวกเนี้ยมาเป็นตัวชี้วัดในการที่จะเลือกคุณหรือเปล่า บางที่ถ้าอย่างที่ฉันทำงาน ถ้าโดยส่วนมากดูไหมก็ดูแหละทุกคน แต่โดยส่วนมากเขาจะดูจากผลชี้วัดตอนที่คุณทำข้อสอบ ตอนที่สอบสัมภาษณ์ ตอนที่คุยสัมภาษณ์น่ะว่าแบบเป็นยังไงอะไรยังไงมากกว่า คุณแบบเป็นคนจริงๆไหมหยอกหยอกหยอกแบบผู้รู้เรื่องไหมสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้หรือเปล่า เราว่ามันก็คงดูแค่นี้แหละเราว่ามันก็เหมือนกันทุกที่ปะบริษัทไทยบางที่เขาก็ดูนะ บริษัทไทยบางที่อีพวกแบบ certificate เนี่ยโคตรสำคัญเลย แต่ certificate อะก็ต้องน่าเชื่อถือด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปเรียนอะไรก็ไม่รู้มา เราต้องเรียนแบบทั่วไปรู้ดิ เช่น Coursera รู้จักไหมใครๆก็รู้จักถูกปะมีอะไรอีก อี ดี เอ็กซ์ อืม ถูกไหม ใครๆก็รู้จัก เออ เราต้องเรียนคอร์สพวกนี้ ซึ่ง certificate จากพวกนั้นนะเขาได้จากไหน Harvard บ้าง Oxford บ้าง Cambridge บ้าง ทัวโร เอ็ม ไอ ที อย่างเงี้ย ใครๆก็เรียนได้เว้ย และที่สำคัญบางคอร์สคุณจ่าย หมายถึงว่าคุณเรียนจบแล้ว คุณไม่ไม่อยากได้ cert ก็ไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้นะ หมายถึงเรียนฟรี แล้วถ้าคุณอยากได้ cert มาประดับ LinkedIn หรือว่าเรซูเม่ก็จ่ายเงินเข้าไป ส่วนตัวของเราเราว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เราว่าความสามารถจริงๆอะจำเป็นกว่า ขอพูดอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าต่อให้คุณเรียนเป็นร้อยคอร์สพันคอร์สอะแต่ถ้าคุณไม่มีความกล้าที่จะสมัคร มันก็ไม่มีทางได้หรอกจากใจ เพราะความกล้าบ้าบิ่นบางบริษัทเขาดูนะว่า criteria คุณอาจจะไม่ถึงก็ได้ แต่คุณอะกล้าที่จะสมัครเข้ามา มันก็ต้องมีอะไรในตัวเปล่า ถูกปะ ถ้าคุณกล้าความรู้สึกเราเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการ challenge คุณก็ได้ challenge ตัวคุณว่าแบบเออมึงก็กล้าเนาะสมัครเข้ามาได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ย เช่น เขาต้องการอายุงาน แปด ปี แต่กูมีอายุงานศูนย์ คือบางบริษัทเขาอาจจะไม่เช็ค อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องว่าคุณมีอายุงานเท่าไหร่ สอนได้หรือเปล่า แต่บางบริษัทก็อาจจะดู คุณก็อะไรจะไม่คุณอาจจะโดนปัดตกถูกไหมอืม ก็ไม่รู้ดิ มันมีตัวแปรปัจจัยหลายอย่างมาก ไหนจะคน ไหนจะเวลา จังหวะชีวิต ไหนจะโชคชะตาของคุณ งงไหม กูเชื่อเรื่องโชคชะตา เชื่อสิคะ ดวงยังเชื่อเลย โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าทุกคนเห็นว่ามันเข้าใจง่าย มันมีประโยชน์ ก็ดีใจด้วย ถ้าทุกคนมีคำถามมึงก็ถามเข้ามาได้นะ เราพร้อมตอบแล้วชอบ สนุกมากเลย กับการที่คิดและพูดและเรียบเรียงในหัว และพูดออกมา พูดคนเดียว เหมือนคนบ้า บ๊ายบาย